สวัสดีครับ ผมสรายุทธนะครับ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะครับ ผมมีอาชีพขับรถนะครับ ติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับ ขับรถไปต่างจังหวัด หรือว่าขับรถอยู่ในกรุงเทพนะครับ เวลาลงจากรถทีนึงเนี่ยเดินเทียบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องยืนก่อนมารู้สึกว่าขาเราก้าวไม่ออกนะครับ แล้วหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าปวดเจ็บที่ก้นย้อยนะครับ ตรงที่เรานั่งนานๆนะครับ เวลาเดินก็เดินลำบาก มันมีอาการชาลงขานะครับ ก็ไปตรวจนะครับ ก็พบว่าเป็นอาการกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทนะครับแรกๆก็ซื้อยาคลายกล้ามเนื้อมาทานนะครับ พอหมดฤทธิ์ยาอาการก็กลับมาเป็นอีก ก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของอาการให้ดีขึ้นนะครับ ก็มีคนแนะนำนะครับตัวอเลอไทนะครับกับ Di-Office สองตัวนี้นะครับ มาให้ผมทดลองทานนะครับ ทานไปชุดแรกนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยมีสามสิบเม็ดนะครับ ผมทานไปสิบห้าวันนะครับ อาการที่ปวดอาการชานะครับ ดีขึ้นมากเลยนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินได้คล่องตัวขึ้น เวลาเรานั่งขับรถติดต่อกันหลายชั่วโมงก็ไม่มีอาการปวดอาการชา เวลาลงจากรถก็สามารถเดินได้เลยนะครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยครับ ผมขอแนะนำสองตัวนี้นะครับ คนที่มีอาการแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ